นะมาที่ฝั่งลิซ่า BLACKPINK กันบ้างดีกว่านะฮะทราบกันดีก่อนหน้านี้น้องก็พักรักษาตัวกับอาการโควิดนะฮะอัปเดตกันหน่อยตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ การติดโควิด -19 ของลิซ่าลลิษา มโนบาลแห่ง BLACKPINK นะครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ถือเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกของเธอเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยและก็ขอให้เธอหายเร็วๆซึ่งในวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมาครับก็มีการยืนยันไปแล้วว่าลิซ่าเนี่ยได้หายป่วยจากโควิดและพร้อมที่จะกลับมาทำงานต่อแล้ว ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาลิซ่าได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Weverse ครับที่เปิดโอกาสให้ศิลปินและแฟนๆสามารถพิมพ์ข้อความคุยกันได้โดยตรงโดยทางลิซ่าก็ได้โพสต์ข้อความครับว่า ฉันได้ comeback กลับมาแล้วค่ะก่อนหน้านี้นะก็ได้ log out ไปแล้วหลังจากนั้นก็ได้หา password อีกครั้งและในที่สุดฉันก็หาเจอและได้มีโอกาสกลับมาคุยกับทุกคนอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะในตอนนี้ฉันแข็งแรงดีและไม่ได้ป่วยเลยแม้แต่นิดเดียว นอกจากนี้นะครับลิซ่าก็ยังเผยเพิ่มเติมด้วยว่าทุกๆคนสบายดีกันใช่ไหมคะช่วงนี้อากาศหนาวมากๆฉันไม่อยากออกไปไหนเลยก่อนออกจากบ้านไปข้างนอกอย่าลืมใส่ชุดกันหนาวหนาๆให้อุ่นกันก่อนนะคะ ตอนนี้ลิซ่าก็กลับมาลงรูปใน Instagram แล้วนะรอติดตามผลงานน้องกันต่อเลยครับ
ค่ะ